วู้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  อะไรวะเนี่ย ฉันบาดเจ็บขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห พวกมันก็โหดนะเนี่ย ฉันอุตส่าห์ไปสู้ในดินแดนหิมะมา ฉันก็ยังไฟเยอะอยู่ดี ไฟลุก โอ้ นี่แกบาดเจ็บหนักเลยนะเนี่ย เอ้ย ใช่ครับ พวกมันโหดเกิน แต่ แกนี่อ่อน แต่ฉันว่าแกเก่งนะ ก็ท่านไม่เคยบาดเจ็บอะ ครับ ท่านเลยไม่รู้ โอ้โห ฉันจะบาดเจ็บได้ไง ถ้าฉันบาดเจ็บก็เสียชื่อหัวหน้าสิ แต่ไม่เป็นไร วู้ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย ท่านดูนั่นสิครับ เฮ้ย พวกแกเป็นใครกันเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะ ฉันคือหัวหน้าของฝั่งนี้เอง เฮ้ย ดูฉันนะมันตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ อยากรู้ไหมทำไมถึงตัวใหญ่ขนาดนั้น อ่ะอ่ะอ่ะ เฮ้ย นี่มันเจ้าไอตัวที่ ฉันสู้ไปนี่นะ นี่มันตัวที่ฉันสู้ไปอีกแล้วนะ ทำไมพวกแกมีกันเยอะขนาดนี้ อ่ะอ่ะอ่ะ คงไม่ต้องสงสัยสินะ ว่าพวกฉันมาทำอะไร ฉันมาแก้แค้นนี่ล่ะ แก้แค้นบ้าอะไร ก็แก้แค้นเรื่องที่พวกแก ทำตัวโหดของข้าไป อะไร ฉันไม่รู้เรื่อง ฉันก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน อย่ามาทำเป็นโง่ เพราะพวกแกทำ ท่านหัวหน้าทำหรือเปล่า บ้าเหรอ ฉันจะไปทำได้ไง เฮ้ย แล้วใครทำอ่ะ ฉันจะไปรู้ไหมล่ะ น่าจะเป็นพวกกลุ่มนั่นแหละ สร้างปัญหาให้เราเหรอ ไม่รู้แหละ แต่พวกแกต้องชดใช้ บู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  สวยแล้วท่านหัวหน้า มันจะโจมตี รีบๆไปให้ไกลซะ ถ้าพวกแกไม่อยากโดนโจมตี เฮ้ย ฉันไปก็ได้เฮ้ย แต่แต่เครื่องฉันบินไม่เร็วนะ ไม่เป็นไรครับ เครื่องผมบินเร็ว งั้นเดี๋ยวผมพาไปด้วยกันนะครับหัวหน้า วู้ ที่นี่ ก็เป็นของฉันแล้ว ถล่มที่นี่ซะ ได้เลยครับ ปูม ปูมโอ้ โอ้ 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 อา อา